สวัสดีค่ะนะคะพบกันกับเซลติ๋วเช่นเคยนะคะ ประจำที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะติ๋วก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัว เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะคะ นี่เลยค่ะ Mazda CX-5 นะคะ ซึ่งคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะทั้งภายนอกภายในนะคะ ว่าคันนี้จะสวยโดนใจขนาดไหนนะคะ ตามมาค่ะ
Let's go.
Freedom. Freedom. What?
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะดูด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับ Mazda CX-5 คันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าที่สวยเฉียบเฉียวนะคะ แถมนะคะไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไบซีนอนนะคะ ลูกค้าถัดลงไปนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ และก็ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ มาถึง สี่ จุดกันเลย เดี๋ยวตามมาดูด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดสิบเก้า นิ้วนะคะ ซึ่งนะคะตัวนี้เป็น standard จากศูนย์นะคะสำหรับตัวท็อปเลยนะคะแม็กสิบเก้านะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีสัญญาณไฟเลี้ยวนะคะฝังอยู่ในตัวเลยแต่ ดีไซน์ไม่เหมือนใครนะคะ จะอยู่นะคะ ด้านข้างกันแบบนี้เลยจะไม่ได้อยู่ด้านหน้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวตามไปชมด้านหลังกันบ้างค่ะด้านหลังของ Mazda CX-5 คันนี้นะคะ มีการตกแต่งนะคะ ชุดแต่งนะคะสปอยเลอร์ให้นะคะ และถัดลงนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นท่อคู่นะคะ แล้วก็ปลายท่อนี่ก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะคะ ลูกค้าอย่างสวยเลยนะสำหรับคันนี้ และยังมีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ ไม่พอนะคะ ตัวนี้นะคะยังปั๊มนะคะโลโก้นะคะ All Wheel Drive นะคะ นั่นก็คือคันนี้เป็นตัวขับ สี่ รุ่นท็อปสุดนั่นเองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวดูข้างในกันบ้างนะคะ เปิดเข้ามาค่ะลูกค้านี่เลยสำหรับนะคะ ภายในของ Mazda CX-5 คันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างมากนะคะ และก็ที่นะคะพับเบาะนะคะก็คือเป็น step อะลูกค้าดึงง่ายใช้งานง่ายนะคะ เวลาเราจะใช้นะคะ ก็แค่ดึงตัวด้านข้างของตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ แล้วตอนนี้นะคะติ๋วเข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารบอกเลยว่านั่งสบายสุดๆ แล้วก็ได้อารมณ์แบบสปอร์ตนะคะ ลูกค้าด้วยการตกแต่งโทนสีดำนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากเบาะเลยนะคะ เบาะนี่เป็นแบบออกแบบเบาะขนาดใหญ่นั่งสบายนะคะ แถมฝั่งคนขับนะคะ นี่ปรับได้นะคะทั้งหมดแปดทิศทางเลยนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ได้แบบมัลติฟังก์ชันนะคะ พร้อมกับปุ่มนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับโทรศัพท์นะคะ วางสายได้หมดนะคะ แต่งแบบสามก้านนะคะ มีการตกแต่งโทนสีเงินเข้ามาเสริมนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็แต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มีการเล่นนะคะ สีดำ piano black เข้ามาเสริมด้วยนะคะ ในส่วนระบบ Entertainment นะคะ หน้าจอจะได้แบบระบบสัมผัสขนาด ห้าจุดแปด นิ้วนะคะ มีเครื่องเล่นนะคะ เอ็ม พี สาม ซี ดี อะไรแบบนี้เล่นได้หมดนะคะ และก็ยังมีระบบเชื่อมต่อบลูทูธให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ถัดลงมานะคะก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัติแยกโซนอิสระซ้ายขวาเลยนะคะ ชอบแบบไหนปรับได้เลยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ หก สปีดนะคะ ลูกค้า สำหรับภายในห้องโดยสารโดยรวมนะคะ ถือว่าโอเคมากสำหรับรถคันนี้นะคะ และเออลำโพงนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นแบบของโบ๊ทด้วยนะคะ ลูกค้าฟังสบายๆทุกการเดินทางเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะฝั่งขวามือของเรานะคะ ยังมีปุ่ม iStop ให้เราด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยเวลาที่รถเราจอดติดไฟแดงอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราเปิดโหมดนี้นะคะรถก็จะหยุดนะคะ แต่การทำงานของแอร์อะไรแบบนี้ยังอยู่นะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะช่วยแบบให้รถของเราอ่ะประหยัดน้ำมันขึ้นนะคะ ลูกค้าอาอยากทราบราคากันหรือยังเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันค่ะสำหรับนะคะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดสอง XDL เครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ มาในราคา ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ไปในราคาสุดคุ้มพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้าสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตามด้านล่างนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ